เอาครับวันนี้เราจะไปเที่ยวพัทยากันนะครับ ไม่ได้จะไปว่ายน้ำไม่ได้จะไป นั่งเรือไปชายหาดอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่เราจะไปที่เดอะลี อะไรนะเดอะลี
เลเจนด์สยามรีเจนต์สยาม
ไม่มีคำว่า The ใช่ปะ
ไม่มีเดอะ
แค่รีเจนต์สยามนะครับเดี๋ยวก็ไปกันใช่ปะตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักรถ
อ่า
อ่ะมาไปกันเถอะ
ไปค่ะ
ตลาดร้อยปีภาคกลางนะครับ ในโซนนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีจุดบริการ First Aid ที่จุดนี้นะครับ เป็นจุดท่าเรือนะครับจำลองสะพานนว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่channel บาร์บีการนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ารีเจนต์สยามวันนี้เรามาถึงเราก็มี เรียกว่าเป็นไกด์ดีกว่านะครับที่จะพาเราเดินทัวร์รอบรีเจนต์สยามนะครับก็ตอนนี้เราได้ตั๋วอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็นี่เป็นแต่ละคนเนี่ยก็จะมีตั๋วเป็นระดับนะครับผมก็มีระดับตั้งแต่Eco
ค่ะ
ไปจนถึง VIP นะครับผมซึ่งเราได้ VIP มานะครับก็ขอบคุณรีเจนต์สยามมากนะครับ แล้ววันนี้แขกของเราก็คือพี่ที่จะเป็นไกด์นะครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนทรีแก้วละมุนนะคะ หรือว่าเรียกว่าพี่ติติก็ได้นะคะ วันนี้จะเป็นไกด์พา
พี่ติติ
ติติค่ะใช่
ติติโอครับ
เดี๋ยวจะพาเข้าไปเยี่ยมชมโครงการของเรากันนะคะ ด้านหน้าที่คุณลูกค้าเห็นยักษ์สองตนนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าท้าวทศกัณฐ์กับท้าวสหัสเดชะนะคะ ที่เป็นยักษ์คู่บ้านคู่เมืองของเรา
อ่า
รับรองตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอน เดี๋ยวเข้าไปชมกันด้านในค่ะ
ค่ะ
ครับมาเลยมาเลย
ไปค่ะ
นี่ก็เป็นการจำลองเรือสุพรรณหงส์นะครับนี่เราเข้ามาข้างในแล้ว แกนด้วยนะครับ
ใช้ QR code นะคะลูกค้าถอยหลัง เรียบร้อย โซนแรกนะคะ
ผม
ที่คุณลูกค้าอยู่เรียกว่าโซนสยามวิไลค่ะ
ครับ
เปรียบเสมือนว่าเราย้อนยุคเข้ามาในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลย ในโซนนี้ก็จะมีร้านเครื่องเงินเครื่องทองนะคะ
ครับ
แล้วก็สินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ด้านนู้นแล้วก็ร้านอาหารจะเป็นร้านข้าวซอยฟ้าห้ามที่มาจากเชียงใหม่เลยค่ะ
โอ้ครับผม
แต่ว่าวันนี้ลูกค้าเป็น VIP เราไปนั่งรถตุ๊กๆกัน
อ๋อ <laughs> ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก อ๋อ
เอาครับเดี๋ยวเราก็จะไปโซนแรกนะครับ
อันนี้ก็จะเป็น จิวเวลรี่นะคะ พวกร้านเครื่องเงินเครื่องทองต่างๆ
มีร้านจิวเวลรี่ด้วยนะครับ
ใช่
โอ้
ในโซนนี้ค่ะ ตามฝาผนังเราจะมีภาพวาดฝีมือให้ลูกค้าที่ชอบแนว art อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาถ่ายรูปกันด้วย
อืม
ครับ
ใช่ ร้านข้าวขาหมูนะคะ มีร้านทุกโซนจะมีร้านอาหารมีของทานมากมายเลย
มีรถไฟด้วย ตึกสถาปัตยกรรมก็จะเป็นต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะ
อันนี้ก็ ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นเราเริ่มทำการค้ากับประเทศอังกฤษนะคะอันนี้ก็จะเป็นร้านข้าวซอยลูกค้าชื่นชอบกันมาก
อ๋อในร้านข้าวซอยใช่ ครับร้านข้าวซอยข้าวซอยลำดวนนะครับ
ถ้าย้อนเข้าไปตอนในสมัยที่เราเรียนกันเราก็จะได้เรียนเรื่องสนธิสัญญาเบลลิงที่เราทำเป็นอังกฤษใช่
ครับ
เราจึงรับเอาวัฒนธรรมเข้ามาบ้านเราก็จะเป็นครึ่งปูนครึ่งไม้ประมาณนี้เลยค่ะ
ครับ
อ๋อครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะสวยงาม
โอ้นี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแบบบ้านเราที่รับวัฒนธรรมมาได้มันอยู่ในสนธิสัญญาเบลริงด้วย
ใช่
โอ้
ตรงนี้จริงๆจะเป็นจุดขึ้นรถไฟแต่รถไฟได้ออก
ศิลปะ แบบสมัยอยุธยาเนาะ ก็คือพระที่เราเห็นเนี่ยเป็นหลายๆองค์หลายรูปเนี่ยก็คือเป็นพระพุทธรูปจริงนะครับผมก็ทางผู้บริหารเขาบอกว่า เขาไปอัญเชิญได้มาจากพิพิธภัณฑ์ สักที่หนึ่งนะครับผมซึ่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยเพราะว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถหาชมได้ยากแล้วนะครับก็ใครที่มาก็ถือว่าไม่เสียรอบนะที่ได้มาเจออะไรแบบนี้นะครับโอเค
Okay.
เอาครับตอนนี้เราเดินหลังจากเดินผ่านมาหลาย สักแป๊บหนึ่งได้แล้วเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่หน้าสตูดิโอวันวานนะครับผม ก็มีความวินเทจพอสมควรเลย
อ่า
นะครับ โอเคครับพี่นำเข้าได้เลยนะครับ
ได้เลยค่ะ
ครับ
ดูไว้ ไม่ชอบเหมือนได้ย้อนวันวาน ย้อนรำลึกถึงอดีต
ดูดิฉัน อารมณ์แบบ 20-30 ปีที่แล้วได้หรือว่าอาจจะนานกว่านั้น นี่เป็นภาพดู สิครับนี่เป็นภาพโฆษณาโปสเตอร์สมัยก่อนนะครับ ว้าว อะไรนี่จักรเย็บผ้าขายเครื่องจักรเย็บผ้า
สมัยเรายังไม่เกิดเลยนะ
ใช่ อะไรเนี่ยโมเดสซูเปอร์ซอฟผ้าอนามัยนะครับ
ใช่ไหม
แล้วนี่มาดูดิแบบโคคาโคล่าเป๊ปซี่สมัยก่อน เนี่ยเป๊ปซี่โคล่า เซเว่นอัพ แป้ง มีอีคิวสั่งด้วย
ไอ้หมอ
นี่ซุปเปอร์แมน
โอ้โห
ดูหน้าอก ซุปเปอร์แมน ทุย เรารอกินน้ำกันอยู่นะครับ ซึ่งก็คนเยอะเลยทีเดียว
เป็นร้านกาแฟโบราณ
ใช่โบราณชอบการแต่งตัวชอบไม่ใช่ไม่แต่งตัวดิแต่งร้าน
บรรยากาศโบราณมาก
โอเคครับ
ๆขออนุญาตนะคะ ยอดคงเหลือในบัตรจะเหลือ75 บาทนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มได้ใช่ปะ
นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อครับคุณทิติ
จะไป โซนภูแผ่นดินค่ะ
ไปภูมิแผ่นดินนะครับ
ใช่
ตัดแถว
ครับ ชนตุ่ม
มา อืม
ทางผู้บริหารเลเจนด์สยามของเราตั้งใจอุทิศพื้นที่ส่วนนี้นะคะถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ 9 อยากให้นักท่องเที่ยวนะคะทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เข้ามาเห็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์จึงน้อมนำเอาโครงการพระราชดำรินะคะมาสานโครงการมาสานต่อที่พ่อทำให้ทุกคนได้เห็นกัน ถ้าเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษาเราก็มีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะทำนา
ครับนี่ก็จะเป็นโซนภูมิแผ่นดินนะครับผมหลังจากที่ผมเดินเข้าไปแล้วนะครับ ทาง ซ้ายของเรานะครับก็จะเป็นสระที่เป็นรูปเลข9ไทยนะครับอันสื่อถึงรัชกาลที่9นะครับกษัตริย์ของไทยเรานะครับ ซึ่งเราจะมีภาพไปดูด้วยครับนี่เลยครับ เป็นรูปเลข9ไทยจริงๆนะครับสวยมาก หลังจากเราเดินเข้าไปแล้วนะครับก็จะพบกับ เป็นเขาเรียกว่านาจำลองนะครับเป็นนาที่เราเห็นเลยครับ ที่เราจะเห็นมีการดำนานะครับซึ่งผมก็ได้รู้นะครับว่าแบบเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าการดำนาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการหว่านหรือลงไปดำเนี่ยมันให้ผลลัพธ์ที่ต่างกันนะครับเพราะผมส่วนตัวแล้วเนี่ยผมไม่เคยมีประสบการณ์ในการดำนาหรือทำนาเลยนะครับตั้งแต่เล็กจนโตนะครับก็ได้มารู้เอาวันนี้แหละครับ เราก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ เรื่อยๆเลย เอาครับเดี๋ยวเราก็จะไปโซนไทยอารยะนะครับผมก็ เดี๋ยวพี่อะไรนะตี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  <laughs> ถูกแล้ว <laughs> จำชื่อคนไม่
ยากติ๊ตี
พี่ตีตีนะครับจะพาเราไปดูโซนไทยอารยะนะครับผมแล้วก็จะมีของกินนะครับ หรือว่าเป็นของฝากอะไรพวกนี้จากทั้ง4ภาคของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจอดเดินกันนะครับ แห้ง โอเค อ๋อนั่นก็เป็นสตูดิโอนั้นที่เดินเชื่อมกันเนาะ
ใช่ค่ะที่เราพักใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปดูหมู่บ้าน
พักของร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยไม่อร่อยนะคะนี่
ชาวอีสานกันนะครับ โอเค
ดูได้จากรีวิวลูกค้า บางคนชอบผ้าไหมชอบ
สวยๆนะครับ โหนี่แม่ผมน่าจะชอบในชุดแบบเนี้ย เนี่ยชุดเนี้ยน่าสวยดีตัวเนี้ยฟูจี
นี่
สาธิตพวงมาลัยจ้า
มีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ พามาถ่ายรายการน่ะคุณแม่ทำอะไรคะ
อ๋อ ตอนนี้กำลังจะแปรรูปจากผ้าพันคอนะคะ เป็น พวงมาลัยเพราะพวงมาลัยนี้สามารถ
อ๋อ
ไปไหว้ผู้ใหญ่หรือเป็นของฝากได้นะคะคือสามารถผ้าตัวนี้คือมีประโยชน์หลายอย่าง
ครับ
เพราะว่าเราไม่ใช้เราก็สามารถดึงออกเป็นผ้าพันคอได้
ครับ
ค่ะ
เหมือนทำอย่างนี้ครับใช้เวลาเท่าไหร่ครับเนี่ยแบบแปรรูปจากมาเป็นเนี่ย
อ๋อ ก็ประมาณ20 นาที
ฮะ20 นาที
ค่ะถ้าเราทำเป็นแล้วนะแต่
อ๋อถ้าเราทำเป็นถ้ามือใหม่ก็คงนาน
ถ้าลูกค้าก็อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยค่ะ
มันต้องอาศัยความชำนาญเนาะ
ใช่ใช่ถ้าเกิดลูกค้ามาจะฝึกทำอะไรก็ทำได้
อ๋อ
แล้วก็จะให้ ทำได้
โอเคครับใครที่สนใจก็
ค่ะ
มาได้นะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับที่เขาก็แขวนกันอยู่
เขาเรียกว่าตุงค่ะ
ตุง
ใช่ ถ้าเกิดว่าเป็นคนภาคอีสานเนี่ย เวลาที่เขามีงานบุญผะเหวดงานบุญต่างๆ งานบุญใหญ่ๆ ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาเขาจะเอาเนี่ยไปถวายที่วัดไว้ให้ตกแต่งในโบสถ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ๋อเห็น
ใช่ เหมือนเปรียบเสมือนว่าได้อยู่บนสวรรค์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ คือผมเคยไปทางภาคเหนืออะไรพวกนี้ไงแล้วแบบก็เห็นแบบเขาแขวนแบบนี้กันนะคือไม่แน่ใจว่าแบบมันอาจจะเป็นความเชื่อเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะเหมือนกัน
นี่ก็เป็นปลาเก๋าเอ้ยกระเป๋า โอเคครับไปกันต่อครับ เราก็เดินมาเรียกว่าหมดโซนของภาคอีสานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปโซน
ภาคเหนือ
ภาคเหนือนะครับจะไปภาคเหนือกันต่อ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ ที่ภาคเหนือกันแล้วเนาะ ครับ นี่ก็เป็นร้านมุม
ร้านข้าวแกงพอเพียง
อ๋อข้าวแกงพอเพียง อารมณ์แบบข้าวราดแกงใต้อะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลย นอกจากมาเที่ยวแล้วเราได้ความรู้เพิ่มเติม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ทำอะไรอยู่
โอ้ย อย่าถ่ายรูปคุณแม่คุณแม่ต้องขอใส่หมวกก่อนนะเดี๋ยวคุณแม่ไม่แล้วแม่ก็จะ
อ๋อโอเคครับอ๋อ
สอนทำเรื่องน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบของมือเรา
ครับ
แล้วน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมากวนสบู่ธรรมชาติ
โอ
อ๋อ
้
การกวนสบู่ธรรมชาตินี่เป็นผลิตภัณฑ์แนวสุขภาพ
แม่เก่งจัง
ครับ
โลกอนาคตไม่ใช่สารทำฟองไม่ใช่พวก detergent ทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นสบู่มันจะราคาสูงเพราะว่าน้ำมันมะพร้าวลิตรหนึ่งก็หลายร้อย
ใช่อร่อย
เพราะฉะนั้นก็เลย คนไทยกลุ่มรักสุขภาพแล้วก็ลูกค้าต่างชาติ
ครับ
ญี่ปุ่นกับยุโรปจะชอบแต่ว่าจีนที่มี high class ก็จะชอบ
ครับ
ค่ะ
ลองได้เหรอ ลองลอง
กินค่ะ
อุ้ย ไม่คุณเกือบหล่น มันต้องวิธีก็คือ
น้ำผึ้งเป็นไงอ่ะ หนึบหนึบ
เคี้ยวกับรังมันอร่อยนะ
อืม
อืมแล้วก็หวานหวาน ก็หวานแบบน้ำผึ้งอ่ะเคยกินสักคนหนึ่งกินน้ำผึ้งนะ
ครับ
แต่รู้สึกว่าเนี่ยหวานอร่อยกว่าที่เคยกิน ครับ
สวัสดีค่ะ
ขนมทองม้วนนะครับ
ขนมทองม้วนค่ะ
กรอบจริง
กรอบกัดเร็วๆร่วงเลย
แล้วก็จะเป็นกล้วยหอมรสทุเรียนเรายังไม่ได้ขึ้นชิมรสกะทินิดนึงนะคะ ตอนนี้จะเป็นชิ้นเล็กอันนี้จะเป็นชิ้นเล็ก
เออชิ้นเล็กดี
ใช่ค่ะ
<laughs> กัดเดี๋ยวหล่น
น่าจะอิ่มนะ
อยากให้ชิมแบบรู้รสนะคะเลยให้แบบชิ้นใหญ่
เป็นไงคะ
กะทิอร่อยนะ
อ่า
เออ
ใหม่ค่ะมันใหม่
ใช่เพราะว่าทำสดๆตรงนี้เลย
ใช่ ไม่อยากกินเยอะอยากกินนิดเดียว
ใครที่สนใจหนมทองม้วนนะครับก็บอกพี่เขาได้ครับพี่ชื่อร้านอะไรครับผม
นัดค่ะนัดทองม้วน
ณ
นัดทอง
ทองม้วน
ใช่ค่ะนัดทองม้วนค่ะ
ม้วนค่ะ
มี3รสค่ะมีกล้วยหอมกะทิแล้วก็ทุเรียน
ค่ะ
ค่ะกล้วยหอมเด็กจะชอบนักท่องเที่ยวชอบทุเรียนค่ะ
ครับ
กลุ่มผู้ใหญ่ก็กะทิสดค่ะ ขอบคุณค่
คร
ค่
ะ
ับ
ะ
อันนี้ก็งานจักสานนะคะพวกกระเป๋าสาน
ครับ
สวยๆ น่ารักน่ารัก
นะครับ
วิงวิงใช่
ผู้หญิงน่าจะชอบนะตรงเนี้ย
อืมค่ะ
ชานมไข่มุก
โอ้และชานมด้วย
ราคากันเอง
แก้วเย็น เอา ชานมไข่มุกนมสดหนึ่งครับ เออลองซะเลย ใช่ตกสมัยใหม่ถอยหลังได้
จริงๆมันก็คือรถกอล์ฟแหละพี่
<laughs> มันเป็นไฟฟ้าใช่ไหม
เดี๋ยวขอคุณแนะนำเมนูแล้วก็กาแฟค่ะ
อันนี้จะเป็นตัว signature ของทางร้าน แล้วก็ที่มีรูปภาพ
กาแฟที่เป็น
เอา
signature ของบาริสต้า
จะมีถ้าเกิดเป็นคาราโซโฟกาโตจะเป็นเมนูกาแฟผสมไอศครีมแล้วก็เป็นวานิลาแล้วก็เป็นคาราเมลข้างล่างครับแล้วก็จะมีกาแฟ ทีบาเกตเชียจะเป็นกล้วยครับแล้วก็จะมีน้ำส้ม Orangina Ice Coffee ครับ แล้วก็จะมีลิจาริก้า
อืม
sparkling จะเป็นลิ้นจี่ครับ
ถ้าเป็นลาเต้มีความพิเศษยังไงบ้างครับพอดีผมเป็นคนชอบกินลาเต้
ลาเต้เย็นหรือว่าปกติแล้วถ้าเกิดลาเต้เราจะไม่เสิร์ฟหลอด
ครับ
ให้ลูกค้าดื่มผ่านฟองนม
อืม
นมที่เราจะฟอสเอง
ครับ งั้นเอาลาเต้แล้วกัน
โอเคครับ
มันจะมีฟองไงมันแยกเป็นสองชั้นชัดเจนเลย
อืม
นี่ก็คือลาเต้เย็นนะครับไม่หวานเลยผมไม่ชอบกินหวานเนาะไม่ชอบกินหวานแต่ว่าแบบ คือพี่เขาบอกว่าเสน่ห์ของการกินของเขาก็คือไม่ใช่หลอด
อืม
กินให้ดูนะครับมาดูลาเต้ กระเป๋อที่สองลองจากชาไข่มุก
กินแล้วปากต้องเลอะหน่อย
เลอะปะ
นิดหนึ่ง
ละมุนละมุนฟองมันยังร้อนอยู่เลยนะ ฟองมันแบบยังร้อนเลยไม่ใช่เย็นนะแบบทั่วไปเจอคือเย็นนะ ตากล้องลองปะ ลองครับลองตากล้องลองไป อร่อยอร่อยอร่อย อร่อยชื่นอร่อย คือ ก่อนเมื่อเช้าก่อนมาเนี่ยก็แบบกินสตาร์บัคไปกินสตาร์บัคไปทีนึงนะครับแล้วแบบเทียบดูเฮ้ยอันนี้ดีกว่าอีก
อืม
อร่อย
ราคาไม่สูงเท่าสตาร์บัค
ใช่ครับ
สั่งยากด้วยนั้นอะ
อืม
ใช่เมนูเป็นภาษาอังกฤษ
เป็นแบรนด์ของเราเอง
เดี๋ยวคิดยอดก่อนเท่าไหร่มัน75ป่ะ
ใช่ค่ะมี75 บาท
จะออกส่วนต่างหรือว่าต้องเติมเพิ่มให้มันหมดพอดี
เติมเพิ่มก็ได้ค่ะเติมเพิ่มอีก10 บาทก็ได้
โอเคเติมเพิ่มเลยจะได้แบบปิดหมดพอดีในนี้เพราะเดี๋ยวจะเดินออกแล้ว
ได้ บาทได้ไหม
ได้ ก็ดีไป
ไอในนี้ไม่พอนะครับคือน้ำกินเมื่อกี้ก็เลยเดี๋ยวจะปิดยอดเลยก็คือ
เติมตังค์ได้
จะได้พอดีแล้วหมดก็เดี๋ยวเราจะ
ยอดก็จะเป็น85 บาทนะคะสักครู่นะคะเดี๋ยวขอสแกนอีกรอบนึงนะคะ
เขาก็มีตุ๊กๆให้เราไม่ใช่ตุ๊กๆสิ มีจักรยานให้เรานั่งด้วยนะครับแบบเช่านะครับ ก็ใครที่สนใจถ้าไม่อยากเดินก็เช่าจักรยานได้ ก็มันย้อนแสงนะครับมันก็เห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีเป็นของเล่นขายนะครับ ก็เป็นของเล่นเป็นของฝากซื้อไปขายได้ไม่ใช่ซื้อไปฝากกันได้ ลด 50% อยู่นะได้ยินแล้วใช่ปะ มาซื้อนะ Exit ทางออกนะครับ
ไปค่ะ ไปสิคะ
ครับตอนนี้เราก็ได้เดินมาครบหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ ถึงเวลาเขาเรียกไงนะงานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ ก็วันนี้ก็ผมขอขอบคุณพี่ติติมากนะครับที่
ค่ะ ยินดีค่ะ
พาเราเดินรอบเลยแล้วก็พาเราขึ้นตุ๊กๆเลย
รู้สึกยินดีมากๆเลยค่ะ
ยินดีมาก
บริการดีมากๆเลย
จ้ะ
ๆบริการดีมากๆก็หวังว่าใครที่อยากจะมาเที่ยวนะครับก็มาได้นะครับที่
นะคะ
เลเจนด์สยามนะครับเปิดตั้งแต่วันไหนถึงวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันค่ะ ช่วงวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เราเปิด 11 โมงปิด 2 ทุ่มนะคะ
ครับ
ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์จะเปิด 10 โมงครึ่งปิด 2 ทุ่มค่ะ
ครับ ก็เดี๋ยวข้างหน้าจะเป็นเราพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะครับก็เดี๋ยว ขอให้ติดตามนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมีไปที่อื่นต่อด้วยเดี๋ยวไปไหนก็รอติดตามนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณพี่ทิติมากนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาครับตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับผมถ้า จะบอกเลยนะครับวันนี้ถ้าแบบไม่ได้พี่หงแล้วก็พี่ติตีนะครับในการติดต่อประสานงานนะครับเพื่อให้เราได้มีไกด์นะครับนำเที่ยวในวันนี้นะครับผมก็ คงเราคงไม่ได้ครบรถกันแบบนี้นะครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณ รีเจนต์สยามมากนะครับที่ให้เรามาถ่ายนะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราจะไป เที่ยวที่ไหนต่อนะเดี๋ยวตามมาเลย